ครับสวัสดีครับเจอกันอีกคลิปนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับน่าจะสุดท้ายของล็อกเก็ตแล้วนะครับ ที่ผมมีทั้งหมดนะครับเอามาแบ่งปันเพื่อนๆดูนะครับจะได้ร่วมกันศึกษาร่วมกันไปด้วยนะครับ งวดนี้จะเป็นพิมพ์ที่ไม่ระบุปีสร้างแต่จะเป็นองค์เล็กเหมือนจี้นะครับเหมือนจี้แล้วก็ ที่ผมคุยไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าเมื่อสัก สี่ห้า ปีผมไปวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็ได้เจอนะครับที่ที่เขาขาย สิ่ง ที่ขายที่ระลึกนะครับเป็นพระ พระ พระเครื่องพวกนี้นะครับที่ที่วัดหลวงพ่อโสธรมีเนี่ยผมก็เดินไปเจออยู่นะครับแต่ไม่ได้เช่ามานะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยเป็นเหมือนกับหลวงพ่อโสธรด้านหลังเป็นปางประจำวันนะครับเป็นพระปางประจำวันนะครับผมก็เลยเอ้ยแต่แต่ก่อนหน้านี้ผมเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังมีให้ให้เช่าบูชาอยู่ ก็คาดว่าน่าจะมีการทำเสริมมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของจี้เล็กๆแบบนี้นะครับเท่าที่เห็น ไม่เคยเห็นแบบอื่นนะครับนอกจากแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญเป็นอะไรก็อีกเรื่องนึงนะครับอันนั้นอันนั้นเขามีมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมมีอยู่แปดองค์นะครับโดยรวมแล้วก็จะเป็นอันนี้ใหม่หน่อยอันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น ได้มาพวกคนที่ขายในในเว็บนะเขาน่าจะได้มาใหม่ๆแล้วก็อาจจะมามาเจอแล้วก็มาขายผมก็ซื้อไว้นะครับ อันนี้เป็นพระปางยืนด้านหลังพระประจำวันนะครับ ด้านหน้าก็เป็นองค์พ่อโสธรนะครับก็จะมีหลายสีแต่ที่ผมเก็บไว้เป็นเรื่องแปลกมากมีอยู่แค่สอง สองปางเองนะครับ จะมีหลวงพ่อโสธรเป็นปางยืนแล้วก็เป็นนาคปกนะครับเนี่ยอันอันนี้เป็นด้านหน้าเป็นหลวงพ่อโสธรด้านหลังก็เป็นนาคปกแบบนี้นะครับ โดยรวมแล้วสีก็จะมีสีน่าจะเป็นสีประจำวันเลยนะครับน่าจะมีครบทั้งเจ็ดสีอันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆดู นะครับอันนี้เป็นนาคปกเหมือนกันนะครับ โอเคหยิบอีกองค์หนึ่ง องค์เล็กหยิบยากนิดนึงนะครับ องค์พ่อโสธรนี่สีชมพูนะครับด้านหลังก็เป็นพระปางยืนนะครับ เนี่ยนะฮะซูมให้ดูนิดนึง ครับผม นี่องค์นี้แปลกหน่อยนะครับไม่แปลกนะครับมีมีชำรุดนะครับแต่ผมก็เก็บนะนะครับเหมือนกับ แก้วด้านหน้าเนี่ยแตกนะครับอาจจะโดนกระแทกมาอะไรสภาพค่อนข้างใช้เยอะเลยนะครับใช้เยอะเลย แต่ก็เก็บแต่ก็ดูว่าคลาสสิกดีนะครับก็เลยเก็บไว้นะครับ เอามาจนได้ออกคลิปแล้วโอเคนะครับนี่อีกองค์หนึ่ง ครับอันนี้อีกองค์หนึ่งครับค่อนข้างจะสีสวยดีเหลื่อมๆสีออกส้มๆชมพูชมพูอย่างเงี้ยผมชอบนะครับ ด้านหลังก็เป็นพระปาง อันนี้เป็นปาง วันอังคารนะครับปางสายญาตินะครับเนี่ยเนี่ยนะฮะ ก็เจออยู่ประมาณสามปางนี่แหละนะครับ ที่ผมเจออยู่ ที่ผมได้เก็บไว้นะครับถ้าเผื่อเจอผมอย่างที่บอกนะครับ ผมก็จะเช่าไว้แทบทุกทุกทุกครั้งที่เจอนะครับถ้าไม่แพงอันนี้ก็บอกเพื่อนๆนะครับราคาก็ไม่ได้หนีไปไหนไม่ไม่ได้แตกต่างไม่ว่าจะกี่ปีนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับไม่แพงนะครับ โอเคนะครับในส่วนของล็อกเก็ตหลวงพ่อโสธรนะครับก็น่าจะจบที่คลิปนี้นะครับคลิปต่อไปอาจจะมีพวกพวกแหนบนะครับพวกแหนบพวกเข็มกลัด ติดเนคไทอะไรพวกนี้นะครับผมเก็บไว้ค่อนข้างจะหลายๆชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมีเวลาผม เอามาทำคลิปเป็นเป็น อี พี อย่างเงี้ยเป็นช็อตยาวๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ผมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับจะได้ เป็นหนึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมก็อยากมีเพื่อนในใน YouTube เยอะๆเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆที่นิยมในการสะสมเนี่ยพระเครื่องในเยอะขนาดไหนนะครับผมสะสมแบบบ้านๆเลยนะครับ ไม่มีไม่ได้ขึ้นไม่ได้มีรู้จักเซียนพระใหญ่ๆนะครับก็ดูจากข้อมูลจากพี่ๆเขาในในเว็บในเฟซต่างๆนะครับก็พยายามอ่านพยายามดูนะครับหาหนังสือมาดูนะครับก็ สะสมประสบการณ์ผิดส่วนมากก็ผิดเยอะนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ที่ทำคลิปก็ไม่แน่ก็คงจะเจอผิดบ้างอะไรบ้างถ้าเผื่อเพื่อนๆมีอะไรเสนอแนะแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ